ก้าวเข้าสู่หน้าฮ้อนแล้วเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ย ฮ้อนฮ้อน มื้อนี้กะทักทายสบายดีพี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คน ดอกงิ้วเป็นวนแน่ เว้าไปเลยเด้ ดอกติ้วเป็นดอกแล นี่แหละ ฤดูกาลฮ้อนแล้วนี่ ดอกติ้ว ดอกติ้ว ถ้ามันหลายก็เอาไปซุปได้พี่น้อง ซุปใส่ปลาบ่ ใส่กบใส่เขียดกะแซ่บ ต้นนี้นะเป็นต้นที่เฮามาเก็บดุ นี่ ป้า ใบมันผู้ ใบติ้วอ่อนพี่น้อง ไผอยากได้ ไผอยากได้ ไผอยากได้บ่ ใบติ้วนี่ ใส่ก้อยกะปอมเด้ผู้ ป้า ดอกมันผู้ ซากุระเมืองลาว <laughs> มันอย่าคือ แต่ว่าบ่คือดอก เว้าไปนี่แหละ ป้า ใบมันนะผู้ เห็นแล้วก็สะออนเนาะพี่น้อง ผู้ ทั้งใบทั้งดอกมัน เอาไปซุป นี่ ต้มซุป ผู้มักกิน ใส่ข้าวคั่วหัวหอม ปลาแดกลง แป้งนัวลง บาดนี้มาพ้อพ่อน้องหลีด พระเอกน้อยก็อยากมานำ พ่อลุงเอ้ย แดดๆ แม่ว่าอยากมานำก็อย่าลูก อยากมา ก็เลยขี่รถย่าลงมา เฮือนก็บ่ได้ไกลแล้ว ลงมา ข้าวโพดนอน นอนลงข้าวโพด มา พ่อน้องหลีกำลังเฮ็ด ต่อยบักขาม ต่อยบักขามเอาไปขาย ธุรกิจลาวพี่น้องเอ้ย อะฮะ ดอกติ้วลูก ยกไปหาลุงเบิ่งดู นี่ดอกติ้ว ใส่กะต่าไว้บ่ ใส่กะต่า ใบกระโดนอ่อน ต่อยเอาหมดโลดพ่อน้องหลีด เจ้าเคยมาจักเทื่ออะไรต้นนี้
หนึ่ง ก็ขึ้นหน่อยหนึ่งนะ
เปิดใช้ เปิดตานะ ปอนใช้ทางหน้ามันนั่นได้ลูก เบิ่งมันงามเลยบ่หมากต้นนี่
งามเลย
จะต่อยจักต้นแล้วนี่ ได้แล้วพี่น้องเอ้ย กระสอบหนึ่ง
สองต้นสามต้น
ปอกขายบ่นี่
เออ สิปอกก็เลย ก็สิปอกกัน
เบิ่งเด้อ เบิ่งเนื้อมะขามปะลุงเอ้ย เป็นอะไร
มันกินเด้
มื้ออื่น
มื้ออื่นสิจับ เออ
บ่อยากตายวันศีลดับแต่บ่ <laughs> บ่อยากเป็นหยังวันศีลดับหั้นนะ เทื่อมันตกมันหยังมาเนาะพ่อใหญ่
โอ้
เอาบ่ได้แหละชีวิต นี่ก็ต้นโพธิ์ กำลังเป็นหมากน้อย ชมบ่ กินมึงดู
สมมติว่า
ฮะพ่อน้องหลีดมาฉีดอัน ข้าวโพดให้มือแรง บ่ได้ฉีดแต่โดนเติบแล้ว ขานอน หมากใหญ่หมากใหญ่หมากงามนัก มะขามต้นนี่นะเนาะ
งาม
มันนักไดเนื้อมันลาย ต่อยมาหลายๆแต่วันนั้นมันแห้งกระแดงก็ได้บ่ได้หลายเนาะ แต่ว่าถ้าไปขายเดี๋ยวนี้โลจักพันมะขามสุกนี่
โล 5,000 บ่
ลงเลย ลงแล้วมะขาม
ทำกระแดงหล่น มากระแดงบ่ค่อยหล่นไว้ครับ
อาชีพแล้วก็หากินเช้า ค่ำ เทื่อก็บ่ฮอดค่ำคือพอบ่ห้ามเว้าหั่นแหละ ได้แล้วก็ซื้อ ต่อย ขี้ซี่ก็มัน บ่หลายปานใดขี้ซี่ต้นขี้ซี่ บ่คือแต่สมัยแต่กี้เนาะพ่อน้องหลี
เขาคือราคากี่ เขา200 โอ้ย
โอ้ยลูกข่อยผัดกินได้พ่อหย่อยมึงดูผู้ สมได้ลูกมันสิเจ็บท้องได้ ป้าไว้ให้พ่อหย่อยให้ปู่อ๋อย มา ไข่ออก หวานบ่โอ้ยกินสมแล้วเก่งเก่งลูกข่อยนะ สมแห้งบ่ เวลากินตอนใดเด้แซ่บบ่ แซ่บอยู่ มาเวลากิน เจ็บท้องจอกๆไปจังนี่ จากถนนใหญ่ก็บ่ได้ไกลดอกนากันนี่แนมไปนี่ก็เห็น เป็นถนนใหญ่นี่ผากลงซีเข้าไปนี่ก็แม่นหนทาง เนาะมาหามเคยเอาเขาไปซีอยู่สมบ่ หึ สมบ่ลูก สมก็บ่กินนี่โอ้ยแต่หมากใหญ่ๆ โลละ5,000 กีบพี่น้องเอ้ยตีเป็นเงินบาทก็จักสิเท่าใดแหละถ้าเป็นเงินบาทก็จักบาทพอน้องดิ
7-8 บาท
7-8 บาทนี่แหละปะลุงเอ้ย เพื่อสิได้กิโลหนึ่ง
หน่อย
แต่ว่ามะขามมันงาม เก็บใส่กระสอบให้ปู่อ้อย ซอยเล่าโอ้เก่ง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 เก็บมาอีกลูกเก็บมาอีก เก็บมา ใส่กระสอบไป มะขามดิบอ่ะนะเอามาไว้ให้แม่มะขามดิบเอาไว้ใส่ต้ม เอาสิต้มปูต้มปลาคำดิบ เอาเก็บมากมา เก็บมาซอยปูอ้อย โอ้ได้ย้อนได้ดิท่านว่าหน่อยได้ย้อนเด้อ
เก็บคำบอก
เก็บมะขามให้ปูอ้อยใส่กระสอบไว้ลูก ปูอ้อยกำลัง เกาะลงมา ให้พ่อน้องหลีดมาเอา ดูต่อยดูอ่ะนะ จะได้ตืมใส่กัน เพื่อสิได้เงินเขาได้นี่ เพื่อจะได้10,000ก็แง้นจุดข้อสิหาขาดเนาะ โอ้มาค้ามหน่อยมาให้แม่ลูกขอบใจเด้อคนรอ ตื่นมาแล้วก็ ซอยแล้ว นี่มาค้ามนี่สิต้มปูต้มปลา เก็บใส่กระสอบให้ป้อปูอ้อยนี่ ใส่กระสอบไว้เด้อ ใส่ไว้ทิมลง ใส่กระสอบไว้เก็บมาอีกนี่ว้าหมาใหญ่ๆนักๆเนี่ยนี่น่ะได้อีดอก เก็บซอยแล้วนี่ ใส่กระสอบให้เราเด้อลูกเด้อ เก็บอีกในตีนนะ ในตีนบักลานะ บ่แม่นอันเสียมขาดเขา เสียมขี้เมียง บักข้ามหน่อยก็ลายอยู่บักข้ามเจียงบักข้ามนี่ ปูน เอาต่อลงมานี่เก็บมาใส่โต๊ะมา นึกหน่อยสิว่าเมื่อกินสมบ่นี่ เราบ่เมื่อดอก
โอ้ยัง กินได้เฉยบอก
กินได้เฉยแล้วกินเองแล้วได้ นี่แหละบักขอปีนี้แหล้วพอลงฤทธิ์แต่สิได้เอาไปขาย
ขอนี่
เราเบิ่งปีกายมันบ่เป็น
ตายบ่ผิด
มันบาปีเป็น
โอ้คือความใหม่ขอบใจเด้อ
เก็บอีกลูกเก็บอีกไปยังเก็บขอบใจเลยเด้ผู้เก็บอีก
เด้อ นะเราคิดมาขาม
เก็บไหม พอ เก็บไหม
โอ้เก็บได้หลายมากเลย
มันคือเก็บซอย
โอ้ขอบใจขอบใจขอบใจจริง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 
อ้าว อ้าวนี่
กินคำก็ได้
โห
นะ คำช่วยก็ได้ด้วยนี่สบาย
โอ้เก็บซอยก็ได้ เก็บอีกเก็บอีกนะตั้งนานนะ
3 โมงแล้วบ่
โอ้ยทิมมันนะ ทิมเก็บเอานี่หมากนึงนี่ หมากเน่ามันนะ เน่าแล้วเน่าแล้วเออ
ตีบุญแล้ว
อืม
ฮอปเปอร์
อืม ห้ามเหยียบไปนิดนึงเอ้า ห้ามเหยียบนี่
ก็
ไปกัน เก็บ
โอ้มงเลย
พอไป บ้านครอบครัวพ่อลูกแปดพอ ทางใดแหละทางเมืองจำพรบ่
โอ้
ไปส่งเขาแต่ตอนแรกก็มาแล้ว น้ำกินบ่ล่ะน้ำกอกหรือน้ำสาง
น้ำปอก
น้ำกอกพายไปน้ำ
เออ แดดหิวดู
มื้อแรงพอดีแหละมาฉีดบักโม่บักอันนี้ค่อยเลย เสียหวานให้พอดีฉีดหวาน
เออ
นะพ่อยอยนี่ นี่ครับผม มันดิบมันดิบลูกมันดิบมาให้แม่หมักดิบมันนะ
ไปให้แม่ไหม
ให้แม่เอามาต้มใส่ปูใส่ปลา แช่ตู้เย็นไว้
มาหาเก็บก่อยบ่
เด้อ
มาเก็บไว้ยัง ก่อยบ่รู้แล้วนี่
เก็บเอาเด้อเจ้า
โอ้ย
กระสอบหนึ่งนะ50,000
มันเป็นสอบค่า สอบรถนั้นได้สอบละ50,000
อืม
เขาบอก
อืม
บอกเขาไม่ได้ไปมันจะ30 กิโล ยังมาค้ำงามกว่า
อืม
ค้ำงามกว่าหอดครับ
อืม อืม
บอกแม่มันลายนี่นะ
อืม เก็บลูกเก็บเห็นบ่
ทำก็เด็กลายอยู่ ทำเด็กลายบ่ได้ ว่าเขียนทำที่โยมผักกระจุก
โอ้ยคักคะแล้วน่ะเทียมคักกระดอก
เห็นหน่วยลายอยู่นี่ ไปขึ้นเอาตรงนี้เลยเมื่อฟ้ามาค้านี่ไปลองเอาที่ลง
เออให้ทุกอย่างเลยธุรกิจเจ้านี่
เห็นที่อยู่ที่กันนะ
เออเฮ็ดบักขามบ่บักขาม
เออ
อืม
เห็นหน่วยลายอยู่ตรงนี้ ใกล้
อืมยามมื้อคืนปลาจิกน้อยเขาบ่ได้ว่างเลยนะพ่อหน่อย จักไผจักยาเนาะปลาจิกนี่นะ ว่าปูมาอยู่แหละเขาสิบ่กล้าเข้ามาโอ้โอ้ยซ้ำมัน
เก่า
เสวยเขา อันนี้ตีนเจ้านะเหยียบเลย
หมากงามเลย
หมากงามหมากใหญ่ยังวะ มีแต่หมากใหญ่ๆงามเลย พี่โอ้ยน่าคึกๆได้นี่
หมอกง่ายลูกคำคน
อืม
ขามบ่ติด
โอ้ เก็บไปใส่ เอ้า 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 เก็บไปให้ ให้เราอีก เอ้า อันนี้แม่เก็บให้ เอ้า โอ้ ซอยเด้อนี่ โอ้ เก็บซอยพุ้น
ขอบใจ ขอบใจอยู่นะ เออ โอ้ แล่นนี่นะ
เก็บมะขามซอย เฮ้ย
เนี่ย ขามเงากินซะ
เออ กินได้บ่วะ น่า
มีคนบ่ ไม่ทราบครับ เฮ้ย เสียง
โอ้ย สิจริงนี่ได้บ่ เก็บ
โอ้ย เขาวนโทรศัพท์อย่างเนาะ
บ่มีเวียก ใส่ลายเติบไปเด้
นี่ไว้เดี๋ยว แจ๊กตูทูเบิ่ง กูจะเข้ามา เออ เอาก่อน เดี๋ยวจะกลัวสู้ต่อ
<laughs> เก็บเอาลูกในตีนในทางหน้านะ เออ เขามอเห็นมอก็เก็บไป เออ น่านโห นี่แหละนี่ ไปหน่อยมาซอยโลกาเด้อ บอกแล้วเด้อ บอกมาซอยโลกาเด้อ ซอยห้ามโลกาเด้อ ปีนี้ เก็บ น่ะ เออ เด้อ น่ะ
เด้อบ่
โลกาเด้อ ว่ะ หลายเติบข้ามปะกะ ขี่รถเมือบ่บัดนี้ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง พอเมือก่อน
นี่แหละ